ตอนนี้มาถึง อุทยาน แห่งชาติ Torres del pine นะคะ คือน่าจะยังไม่ถึงตรงกลาง ดูกันเอาเองแล้วกัน ว่ามันสวยไม่สวย เอ๊ะ ข้างหลังเนาะ อ่ะวางให้ดู ด้านหลังอะค่ะ ต้องไปขึ้นรถก่อนนะคะ น่าจะมีข้างในอีกอะคิดว่านะ แต่ให้ความรู้สึกว่าสวยไหม ก็สวยในระดับหนึ่ง แต่ว่าที่เราคิดว่ามันน่าจะสวยกว่านี้ เขาบอกว่าเป็น the blue
เนี่ย
the blue massive ตำแหน่งนี้เรียกว่า the blue massive นะคะ เนี่ย ดูกันอีกทีนึง ก่อนที่เราจะเข้าไป เดี๋ยวเขาเรียกขึ้นรถแล้วค่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันจะมีสวยกว่านี้อีกไหม